มาล่อกบนะครับ เอาแบบโล่งๆเลยนะครับนะเมื่อเราได้ปลาหมอตัวใหญ่มาแล้วก็เอาลงไปเลยนะครับนะตรงนี้มันออกกลางวันกบมันเยอะนะครับ แล้วก็เอาไม้เสียบเสียบคัดลงไปเลยนะครับไม้เสียบคัดคัดอ่าให้มันอยู่เหนือน้ำนิดนึงนะครับนะปลาหมอเวลาเราไม่อยู่คนไม่อยู่มันก็จะดิ้นนะครับพอมันดิ้นอ่ากบมันจะมองเห็นนะครับมันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับกิ่งไม้มาเสียบเสียบแบบนี้นะครับนะเสียบให้มันเป็นเหมือนธรรมชาตินะครับ ถ้าตรงไหนมีกบนะครับ ไม่มีเหลือนะครับแล้วยิ่งปลาหมอตัวใหญ่ๆนะครับ มันก็จะตายยากนะครับ เวลาเราใส่มันทิ้งได้นานนะครับ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ มันไม่ใช่บ้านเราเอาง่ายๆอ่ะหลังจากเราออกเวรแล้วพี่น้องเราก็จะไปดูกบกันไปทำแล้วนะครับ พี่น้อง ไปพี่น้องเราไปดูกันที่นราธิวาสไม่มีคนกินนะครับอืมดูครับ มันไปยังไงเนี่ยโอ้ยออกหมดแล้วมั้งนี่โอ้โอ้ยกี่ตัวนี่ กี่ตัว ไปใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ ค่อยเอานะครับ